กัสเนี่ยนะฮะนักแสดงสาวชื่อดังเนี่ยที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์การใช้ความรุนแรงนะฮะจากเมื่อวันก่อนเนี่ยนะฮะของกลุ่มรีเดมเนี่ย ที่ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจใช้ความรุนแรงเนี่ยนะครับคุณโฟกัสก็ออกมาวิจารณ์อย่างเผ็ดร้อน อย่างไรก็ตามเนี่ยมันก็มีคนที่เห็นต่างพี่ถึงอาจารย์วิโรจน์เข้ามาแสดงความเห็นกับเธอ
มันก็มีสลิมเราจะเรียกว่าเห็นต่างเลย
โดยเข้าไปพิมพ์ต่อว่าเธอฮะ <laughs> บอกว่าทำไมไม่ย้ายออกประเทศไทยงงกับคุณพี่จังประเทศไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้แต่ก็ยังหากินกับพวกโง่ที่คอยอวย หน้าโหนี่คำพูดน่าสมเพชจริงๆคุณโฟ
นะโดยคุณโฟกัสก็ตอบไปนะฮะว่าทำไมต้องออกจากประเทศคะประเทศนี้บ้านคุณคนเดียวเหรอตักน้ำใส่กะโหลกชะโงกดูเงาตัวเองบ้างชีวิตทุกวันนี้มันดีจริงไหมหรือพอใจกับคุณภาพชีวิตต
นะฮะ พูดง่ายๆคุณโฟกัสตอบกลับ
่ำก็ตอบกลับ
ไม่ยอม
อันนี้ก็โดนตลอดอะ
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงผมจะบอกว่า
แต่สำหรับผมนะ ผมอยากไปนะ บรรดาสลิมช่วยจัดการขอเงินขอทองนิดนึงเดี๋ยวไปเลย
ผมจะบอกว่าจริงๆนะ ถ้ามัน โควิดกลับสู่ปกตินะคนรุ่นใหม่จะออกจากประเทศเยอะเลย
ครับ
แล้วผมไม่ว่าด้วย
อืม
คือออกไปโลกสมัยนี้ คุณไม่ได้ออกไปไหนนะ คุณยังใช้เฟซใช้ทวิตกันได้อยู่คุณยังแบบมีการเคลื่อนไหวคุณ
ใช่ ก็หยุดไม่ได้อะไม่หยุด
มีการเคลื่อนไหวคุณไปม็อบที่ฝรั่งเศสไปม็อบที่เยอรมันไปม็อบที่อเมริกากันได้อยู่มันไม่แปลกไม่แปลก
อืม อืม อืมอืม
มันไม่จำเป็นคือ เขาก็ออกไปเขามีความสามารถเขาไม่ได้อยากเอาความสามารถมารับใช้ตรงนี้กับราชการนี้ไม่อยากเสียภาษี
ครับ
นะเขาก็ไปแล้วเดี๋ยวเขาก็ช่วยกันเคลื่อนไหวกันไม่แปลกอ่ะผมว่าไม่แปลก
อืม
โลกมันเปลี่ยนไปละเด็กสมัยนี้เขาพูดกันได้2ภาษา3
โลกมันเปลี่ยนละ
ครับ
ภาษาเขากว้างไกลกว่าเยอะ
ครับคนอเมริกา
ไอ้พวกคนที่ไล่เนี่ยมันดักดานเองไง
คนยุโรปคนอเมริกามาอยู่ไทย
ใช่ไหมคิดว่ายากคิดว่าเขาไปไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
เราย้ายไปนู่นย้ายไปนี่มัน globalization แล้ว
เขาไปได้ไปแล้วกลับไปกลับมา
ครับอ่ะ
มันไม่ใช่เรื่อง
ทางอาจารย์วิโรจน์และพี่ถึกเนี่ยอาจจะของขึ้น
เฮฮา
ผมขออนุญาต
เฮฮา
ขอไม่คอมเมนต์นะฮะ
ให้ห้าละ
มันมีราคาอะไรฮะ
ข่าวคนบ้าอะไรฮะจะมาอ่านทำไม
มันไม่เห็นมีราคาอะไร ข่าวกนกจะไล่ล่าดารานักร้องที่หนุนผู้ชุมนุม
ครับ
จะออกมาแฉทุกวัน
นะ บอกอย่าหลบแต่อยู่ในคลับเฮาส์อะไรอย่างเงี้ย
เหรอ
บอกช่วยกันหมายหัวไออีดารา
กนกลองไปออกขับเขาไหม
<laughs> มีปัญญาเปล่า
เขาทำได้แต่ว่าพอยก็คือว่าเขาอาจจะรับเขาจะเปิดให้คนอื่นพูดด้วยหรือเปล่า
มี ก็ทำได้แต่ว่าเขา ไม่เปิดให้คนอื่นพูดไง เปิดให้พูดไม่ได้ไง นอกจากพูดเดียวกัน ต้องดูหน้าดีๆก่อนว่าใครโผล่เข้ามา
นะ
เดี๋ยวจะเจอแบบอะไรแบบ <laughs>
อ๋อเป็น one way communication อย่างเดียว
มันก็ ใครเข้าไปคุณกดซีซัวไม่ได้นะกนกตอบไม่ได้นะแบบกนกแบบต้องปิดปิดปิดหมดเลย น้องรัชนกอ่ะวันก่อน
นะฮะ
ที่ถามคุณทักษิณอ่ะ
อ่ะ
เมื่อคืนไปซัดอนุทินแล้ว
อ้าว
เอา
อนุทินปิดแบบ <laughs>
ล่ะ
เฮ้ย
อ้าวโธ่
อนุทินปิดเลย
เอ้ยแต่เดี๋ยววันนี้คุณโทนี่มาอีกแล้วนะ
วันนี้คุณ
คืนนี้สามทุ่มครึ่งอ่ะ
เดี๋ยวมีข่าวอีกเดี๋ยวมีข่าวช่วงเบรกหน้า
ปรากฏว่า อนุทินไม่ให้พูดด้วยพูดได้ถามได้หน่อยเดียวแต่อนุทินปิด
ไม่พูด
อ่ะ
นะ
คือคุณกนก
คุณทักษิณก็ยังเปิดนะ
เขาต้องเปิดดิ
เปิด
โอเค
มันก็เห็นไง
มากสุดคือปัดเหมือนหลีกเลี่ยงที่จะตอบมากกว่าแต่ว่าเปิดตลอดนะฮะคุณกนกรัตน์วงศ์สกุลผู้ประกาศข่าว Top News โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook นะครับบอกว่าให้ดารานักร้องที่อยู่ข้างม็อบแสดงตัวออกมาอย่าหลบอยู่แต่ในคลับเฮาส์ตนจะได้แฉออก Top News ทุกวันทุกคืนโดยมีข้อความดังนี้นะครับ คือช่วยกันหมายหัวไอ้อีพวกดารานักร้องทั้งหลายถ้ามันรักจะอยู่ข้างม็อบก็กล้าแสดงตัวออกมาให้ทุกคนได้รู้เช่นเห็นชาติว่าอันตัวกุนี้ เห็นด้วยกับที่ม็อบเคลื่อนไหวไม่ว่าจะจ้วงยิงหนังสติ๊กปาหินเผารถปัสสาวะรถตำรวจอย่าทำเป็นปากดีในกระดองคลับเฮาส์ครับ
เดี๋ยว
เชิญเลย
เฮ้ยโทษนะครับคนที่เขาไปทำสิ่งเหล่านั้นเขาก็ทำ
คนที่เขานิยมกนกเนี่ยมีสักกี่คน
คนที่ดาราเขาไปแสดงความคิดเห็นทางการเมืองคุณเอาสองอย่างนี้มารวมกันได้ยังไง ประสาทแดกวะ ฮะ
ครับ
แล้วทำไมอ่ะ มีปัญหาอะไรก็ไม่เป็นไรคุณกนกอยากใจนี่ก็ว่าไปไม่มีปัญหาหรอกสำหรับผมไม่อยากจะอ่านซะด้วยซ้ำไม่มีราคาอะไรแต่ประเด็นคือ อะไรวะ
ฮะ
มันมีจับแพะชนแกะแบบนี้ได้ด้วยเหรอแล้วมันเดือดร้อนอะไรจะเป็นจะตายนักหนาเมื่อก่อนเป็นพวกคุณหมดเลยใช่ไหมวันนี้พอมีคนใหม่ๆไม่เห็นด้วยเลยเดือดเหรอ
เดือด
มีปัญหาเหรอเอาความเป็นผู้ใหญ่มากดเหรอ
เขาไล่ดารากบปสกันไง เดือดร้อน
ผมว่า
ทวิตเตอร์เขาไล่ดารากบปสกัน
คือตอนนี้ก็เลย พยายามทำกลับอย่างเงี้ยพี่ถึกนะฮะ
แต่อันนี้คือ นี่กนกเขาบอกว่าเขาเปิดตัวสปอนเซอร์นะ กำลังใจสำคัญผู้บริหารรถไฟฟ้าแอร์พอร์ตเลนลิงก์ผอ.ฝ่ายธุรกิจองค์กรวศินวรรณพฤกษ์เอาของมามอบให้
นะฮะ ละฮะเขาแค่ออกมาแสดงความยินดีแต่บอกว่านี่จะมาสนับสนุนกันอย่างนั้นเนี่ย ทำไมท่านแอร์พอร์ตแล้วลิงก์หาเรื่องใส่ตัว
เขาเป็นรัฐวิสาหกิจไง
ใช่
มันเป็นสังกัด
เดี๋ยว CP ก็จะเข้าไปซื้อนี่พี่ใช่ไหม
ไม่แล้วรัฐวิสาหกิจสามารถสนับสนุนอย่างนี้ได้ไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหม
มันเป็นรัฐวิสาหกิจไงมันก็คือแบบป้ระชาชนต่อต้านไม่ได้ไง
ได
ครับ